เดี๋ยวนะ ให้ใครหยิบสีชมพูได้มากที่สุดชนะ สีชมพูมันมีกี่อันเร็วๆใครอ่ะ <laughs> สีชมพูหมดยัง
มาแล้ว
พี่ออมเป็นคน ขี้โกงพี่เนอร์ต่อไปพี่ออม เป็นคนชนะเอาต่อไปเอาสีฟ้า ใครได้สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า <laughs> โอเคตานี้เสมอใช่ไหมต่อไปเอาสี แดง สีแดง เก็บหมดยังพี่ออมชนะพี่ออมได้เยอะน้องไอได้อันหนึ่งโอเค ต่อไปเอาสี เหลือง สีเหลืองมีกี่อันกี่อันพี่ออมได้สองอันหมดยัง มาน้องไอก็ได้นี่ไงของน้องไอได้สีเหลืองเหมือนกัน ต่อไปเอาสีอะไรดีนะ ไม่เอาสีหรอเอาอะไร เอาสีอะไรอ่ะ โอเค
จะเล่น
เล่นเลยถ้างั้นน่ะโอเค
ช่วยกันกดไลค์แชร์ให้น้องไอด้วย
โอ้ยน่ารักจังเลยน้องไอซ์น่ะให้กดไลค์กดแชร์ด้วยใช่ไหมคะ
กดให้น้องไอเยอะๆด้วยนะคะ
โอ้โหเก่งมาก
กดไลค์
ฟองอันนี้มันเป็นฟองอะไรฟองสบู่ที่มันเป็นตีฟอง bubble ฟองใช่ไหมคะ
ที่น้องไอเล่นตอน
ใช่ มันก็เลยเหลือ
ฟองนี่
<laughs> วันนี้สนุกไหม พอหรือยัง
หนูคิดออกแล้ว เราอะ มาเล่น เรามาเล่น ทำแบบนี้กันไหมเอานี้ลงไปในน้ำเหรอ
อะไรโดนกันแล้วเหรออ่ะพี่อ้อมล้างหน้า ฝนตกเหรอ ฝนตกเหรอ
แม่ลืมไปซื้อขวดฉีดน้ำ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปซื้อนะคะ โดนยิงแล้วโดนพี่เนอร์ยิง
เรื่องจะเอาฟอง
พอหรือยังบ๊ายบาย บ๊ายบาย